ตัวหนึ่งที่มีการใช้ทางด้านผิวหนังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือตัวของ เนี่ยนะครับ คืออะไรเอ่ยเกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับหรือว่า platelet rich plasma PRP นะครับ โดยของหมอเนี่ยจะใช้เป็นเทคนิคพิเศษ PRF platelet rich fibrin นะครับผมมันเพราะมันจะอยู่ได้นานกว่า ผลมันจะได้ระยะยาวกว่า PRP นะครับผมแล้วไม่มีสารเจือปนด้วย เกล็ดเลือดเข้มข้นตามชื่อที่บอกเลย คือจะเป็นเราเลือดมาปั่นด้วยเทคนิคพิเศษจะได้ความเข้มข้นของเกล็ดเลือดมากกว่าตั้งแต่ 5 ถึง 12 เท่านะครับผมช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยเรื่องเส้นผม ผมร่วงผมบางนะครับผมใบหน้านะครับใต้ตา ริ้วรอยต่างๆนะครับ ได้ทั้งตัวเลยแขนขา อะไรนี้ก็ได้หมดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแลเรื่อง ที่ใบหน้ากันนะครับผม ตัวอย่างเช่นการใช้ หมอจะใช้เป็นตัว PRP PRF เนี่ยนะครับผม ในการดูแลริ้วใต้ตานะครับ โทษนะครับเจ็บนิดนึงนะครับ จะช่วยลดริ้วรอยนะครับผมลด คนที่มีใต้ตาคล้ำ ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับผม ข้อดีคือเป็น growth มันจะมี growth factor ซึ่งไปกระตุ้น ไฟโบบลาสต์นะครับ แล้วก็ช่วย กระตุ้นเซลล์ต่างๆทำให้ผิวดีขึ้น มีการศึกษาวิจัยค่อนข้างเยอะสำหรับ การใช้ ในการดูการใช้ PRP นะครับผม ร่องแก้มนิดนึงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือพวกร่องแก้มนะครับจะช่วย ได้ด้วย นี่นะครับผม นิดนึงนะครับ ลองสังเกตดู อันนี้เราฉีดไปครึ่งหนึ่งนะครับ จะได้volume ด้วยนะครับมุมปากยกขึ้นร่องแก้มตึงขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคของสำหรับ PRF platelet rich fibrin นะครับ จะได้ ตัว volumization ด้วย นี่นะครับ